สวัสดีครับพี่น้อง มากินซอยจุนำกันเด้อ
อยู่ไสเขาก็ถาม
ซอยจุซอยจุ
อยู่ไส
นะ
จุอยู่ไส
เออ
จุอยู่บ้านเชียร์ในเด้อครับเด้อ
เออผู้ผู้แก่นครพนม
มามามา
เออนครพนมพุ่มแกนครพนมคนรู้จัก
ผู้แก่นครพนม
เอออยู่พุ่มแก
อยู่นาแก
อำเภอนาแกนครประนม
เออเขาบอกเขาน้ำ
บอกเบิดคุอย่างแล้วจันเขาบ่รู้เรื่อง
แล้วเขาบอกจากไหนนครพนมเออ
ฮะ
จักอยู่อีสานตัว
เขาบอกจาก
อันอันใช่อัน แนวแก้ข่าวเนี่ยเนาะอ่า จุจะก่อนพี่น้องตับ ตับหวานตับหวาน แซ่บหลาย
อย่างไร แจกข้าวเนี่ย
แก้ข้าวจากบางครับ บ่จางบ่เฮ้ย
จางบ่
เจียวเลย กูว่าจาง
จางเอาน้ำปลาใส่อีก
เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำปลาใส่
ขั้นตอนแต่เฮ็ดเพี้ยแหมเฮ็ดเพี้ยพุ่น
เอาลงเอาเอา เอาน้ำมันเลย
บ่ได้บอก
เป็นยัง
อันนี้บอลเสือเนาะ
เออ
เนาะ
เออนั่นแหละเสือเสือ
เนาะเสือ
เริ่มแต่
บ่ใหญ่เสือบ่ใหญ่
เริ่มแต่ปรุงแจ่วพูน
ฮะ
ปรุงแจ่วเพี้ยสดๆ
ฮะ
เออมันก็บ่ได้ ตายเอาเลยเนาะเอาเอา จางบ่
เออเข้ามาจานนี่เนาะ บ่ได้จางบ่กินนะจ๊ะเฮ้ยว่ากินคนละรสบ่ กินคนละรสคนละชาติ
เออก็รสเดียวกันนั่นล่ะ
เอาของว่าจางอืม
มันขมมันก็จาง
เออ
ขมแห้งมันก็จาง
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆด้วยกันเด้อ แซ่บหลาย อันนี้ผักขี้ริ้วพี่น้องลืมเอาผักขี้ริ้วพันตับคำใหญ่ๆ
เพี้ยก็สดๆเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เออสดสด
จักมันเห็นเฮาอยู่บ่
ไปเห็น
อันนี้แหละมันเนี่ยเดี๋ยวกด
โอ้ยก็เห็นแล้วเนาะตั้งกล้อง
เดี๋ยว มันบ่เห็นพระเจ้าเดี๋ยวเอา สำนีซะก่อน เอา ฮะพี่น้อง ปลาขี้ริ้วพันตับเด้อนี่ ไผ่ของบุ้งบ่ได้ ไฟบ่แจ้งบ่ได้ มามามา
สองช่องมาเจอกัน
อืม
ตาเสม ชาแนล
เสียงจะไม่ออก
กับใส่หมูเจนวล
อืม
สองช่อง YouTube
ต้องมี channel เนาะมันเสียมอันช่อง YouTube
เอ้า
นอนลงท้ายมันเนาะ
ไอ้ ไผ
ลงท้ายมันต้องมี channel เนาะมาเจนวล อันนะใส่หมู channel เลยมันต้อง
บ่มีชาแนลเนาะ มันนี่
มาเลยครับเด้อ จูจูจู
ให้เขาบันทึกไหม นี่แต่ เจนวล แต่ว่าบักบักในบ่ทันเห็นเพราะว่าเราบ่ได้เปิดอันนั้น บ่ทันเห็นอันในเนาะ
เนี่ย
ใส่หมูเจนวลบ่ทันเห็นเลยเนาะ
บ่
เออ
บ่เป็นหยัง
มันต้องคอมเมนต์มันจึงเห็น
ครับพี่น้อง แซ่บ
ท่านหลายส่งท่านหลายที่เกษม แล้วก็เศร้ากว่าคนหนึ่ง เพียงสี่ร้อย
เออ
บักเต้าเป็นหมื่นเลยมันพลาดแล้วบักเต้า
ได้มือได้ผ่านบ่
เออหมื่นเต้า ลองพันมันก็พลาดแล้ว มันยังหากระเห็ด หากระเปิดซื้อตั้งแต่ถึงเลยหากระเปิด ผ่านยากได้ YouTube
เออ
มันคือเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ มืดเนาะ กล้องแนมเวทกล้องที่หันไปทางไหนวะ ตับไปเลยพี่น้อง
แล้วก็ มันถอนหรือมันผัง
เออ
เขาอยู่เฮ้ย มันเพ่งอยู่บ่
บ่ละ
จุขาเขียงจุขาเขียง
จุคาเขียงจุคาเขียง
จมชื่อเสือพี่น้อง
เหนียวบ่
เสือห้องไห้วะ
เอา เสือนี่
แต่กูก็ยังสิไห้ได้เลยยังบ่ได้
เสือห้องไห้ถ้าเขาจะว่าเสือห้องไห้บ่
กินทุง่วงอ่อนเลย
หยาบเป็นอย่างว่าเสือห้องไห้ครับผมชื่อ
เอออ่ะโทรศัพท์กู โอ้
บริยามปัดใน
ตื่นรถ
ไอ้เพิ่นไอ้หยังก็ ลงคลิป
อืม
ใส่
ตาเสมชาแนล
อ่าบริยาม เฮ็ดกระลึกกระลึกกระลึกคืนรุดโลดเพิ่นว่า มันมันยำบ่ได้มันบ่แรง
เพิ่นมากินอยู่เขียงเสยใน
อ่า
เขียนเสียนายพุ่งแก้
เสยในพุ่มแก นาแกนครพนม
เสือนี่บ่ไหวเว้ยหยาบ
สุดยอด
คือบักอันนี้นี่บักไอ้สามสิบกีบนี่
กินสดๆใครจะมากินสดๆได้
สามสิบกีบนั่นใครแน่ยำ
เออ ตาเสมตาตาเสมชาแนลก็มาแต่ระยองพุ่นน่ะ
แต่
ไม่ใช่
มากินฮอดพี่
มันแต่ระยองเลยบ่ได้มาใกล้
เอ้ยบ่ได้มาไกลเด้อ มาไกลก็ดอก สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ร้าน
ผิวผ่อง
เสียนายเด้อครับเด้อ
เสียผิวผ่อง กินจุกินจุ
เสียนายมาอุดหนุนเสียนายคนนี้บ่แพ้นะเพิ่นว่า
อืมแล้วน้องเคยบอก
เออ
น้องเคยบอก
โอ้ยร้านเคยแล้วคันเป็นแนวแนวนั้นนะ
โอ้ร้านเคย ร้านเคย ถ้าเพิ่นสิเอาก็ได้
เอออันนี้บักอันคันนาอ๋อพี่น้องเด้อเด้อ อ๋อเบิ่งคันนาให้เบิ่งเลย ให้จักมืดจักนอนอยู่ดอก
อืม
เบิ่งลูกคันนากับเสื้อไห้มันชูสีกันบ่
คันหน้าได้การอยู่
ฮะ ฮะ
ได้การ
การยำนี่ไหม ไอ้ชูสีกันได้นี่คันนากับเสื้อไห้เนี่ย
หาคัน หาคันหน้า คันใหญ่ๆให้บ่ เลือกคันใหญ่ๆ
นะพี่น้อง คันนาคันนานะ
เมื่อข้างหน้าแล้วขั้นพูดเลยนะ
คันพูด
ขั้นครึ่ง
โอ้
เขาไปเห็นนั่นอยู่ว่าโอ้เฮียนเสียในดังทั้งระยองหมดแล้ว
ครับครับครับ มันนี่เสียนายจัดให้ พี่น้องเลย
ดังเบิดแล้วเขาเบิ่ง
มันมืดว่ะ เอาไปสายใส่ผู้เจ้าก่อน
เบิดไป
อย่างไร
เออ
ต่อเด้อ
มืดเลย
แต่ต่อถ้าเบิ่งดีเห็นบอก
ฮะ
ได้เป็นพันบ่ต่อคือคือในจุเนื้อนี่ได้สามพันผลเห็นบอกจุตัวนั้นน่ะกินกับบักลิ้นไหม้น่ะคนเบิ่งเห็นบ่อ้าว ตายลงน่ะ
อ่าโอเคเลยแจ้งนะ
แต่จุเนื้อน่ะคนมักสิได้
ฝากช่องกันเด้อครับเด้อ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย
ที่ที่ใน บ่แม่นบ่าวข้าบ่แม่นบ่าวข้าวเด้อ
ตาเสียมชาแนล อ่าตาเสียมชาแนล
บ่าวใน
ครับ ช่วย
เชิญเด้อพี่น้องบ่าวใน คนเพิ่นมักเนื้อ ท่านบ่าวข้าวมันสิดังบ่
มันเฮ็ดก่อนหมู่มันก็ดังเลยเนาะ
เออ
ถ้าเฮ็ดขึ้นมา แรก
มันดัง
ๆดังบ่ได้เฮ็ดหยังก็ยากเฮ็ดก่อนหมู่
ผักหลายผักหลาย
กิน
เอาจะค้ำอยู่บ่เที่ยว
บ่กินดิบๆนะบ่เห็นเลยเนาะ
ฮะ ฮะ
กินดิบๆมัน ปลาดิบพวกมันยังดิบๆแต่คือบ่เห็น
เนาะปลาบ่ค่อยคนบ่ค่อยกิน
เออพวกดิบๆแต่กินโหดๆนะ
ผ้าขี้ริ้วพันตับพี่น้อง
กินแต่กระปูกระปีไป
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
เออปูดิบเป็นหยังมันบ่ค่อยดังเลยเขาเขาบ่คนบ่ค่อยนั่น
คนบ่ค่อยกินนะ
อืม มันกินโหดโพด เอาไว้กินโกนนั่น
เออแต่ซักแล้วสั่งยังคุณแคบกูลืมแล้ว เออ แต่ซักเด้อลืมเลย เนื้อจุกับเนื้ออ่อมนะ เป็นอย่างละโล
ครับเลย
ซักแดดนี่ มือเศร้าไปส่งแล้วไหม
โอ้ย แก่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจัดเพี้ยสดให้เรา
ลืมลืมแก่ข้าว
มีสดให้เรานี่ ลืมไปแล้ว
ลืมแก่ข้าวแล้วแก่ข้าว บ่แม่นลืมดอกบ่มีผู้ลิ้นให้
อืม
เอา
อืมข้าวผู้เฮ็ดเนื้อ
กูขึ้นลิ้นให้แล้วจะหนึ่งเลย
กินไปกันว่าเผ็ดเนาะ เจียวในก็ได้
มือเศร้ามันจัดไปให้เราโลดเด้อ อย่างละโลนึงเศษโลนึง เสียสดให้เราแก่แท้
เพียแซ่บเพียแซ่บ
เทลง เออ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด แก่ข้าวจากเด็ก ขอโทษเอาให้เด้อผู้บ่กินดิบก็ได้
อืม
พี่น้องเอ้ยอันนี้กินทั้งดิบทั้งสุก กินมันกูแนว ดิบก็กินสุกก็กิน
อืม
อ่าเอา
หาตั้งกล้องคือมึงเนี่ย
เออ
เฮ็ดดีๆนะมันจังได้ บ่บ่มี
ตักหลาย มาเลย กินบ่หมดได้นี่
เอาเอาบักเต่า
เต็มเลยจำไหม
พาวแบงกับเฮียมื้อนั้นน่ะ อะไรหนูจักอยู่ไสบ่ทันได้เบิ่งอยู่ มันตกอยู่แถวหน้า เขาก็ท่อบ่ไล่หนูพุ่นล่ะ มันอยู่หนู
ห่างกับแปดนาที
ท่านได้เบิ่งอยู่
กินมากับเพชรพี่น้องเอ้ย
มันเฮียก็ เฮ็ดหยัง
แก้วเสียเผ็ด
เพชรบ่ฮะ
เออใส่พริกหลายเนาะอย่าใส่หลายพริกนี่
โอ้เฮาก็ลืมเอาพริกเฮาเคยเอาพริกอันนั้น
แก้วจู้นั่นเขาใช้เขาเขาขัวหลายเด้อ
เออพริกบ่ต้องใส่หลาย
พริกเขาใส่บ่หลายปานใด
โอ
เผ็ด้
ย
เออ
จะเน้นพริกรสเผ็ดเนาะ
เฮาก็ลืม
เขาใช้ข้าวคั่วหลาย เพชรแก้วจู้ เห็นบอกไอ้
กล้องกูบ่บ่ดีกล้องกูบ่ค่อยดีเลย
บาวเท้านั่นชดแก้วนะบ่ชดเด้มีแต่ข้าวคั่วเห็นบ่
อืม
เออสดเขาบ่เผ็ด
รสก็บ่เผ็ดมันข้าวคั่วเนี่ย
อืม
ตัดพริกใส่พวกไหม ตัดแต่ละหน่วยนะ
เขาใส่พริกบ่หลาย
พริกอ่อนนะ
เอาเอาจุ เห็นอยู่บ่
เห็น
บ่เห็นแล้วบ่เอากล้องก็ขึ้นหลังเนาะ
เอ้ากล้องหน้าบ่จักดี
บ่เอาโอเคจ้ะ
กล้องหลังมันสิชัด จุพี่น้องจุนี่
กล้องมันจะเห็นผู้เจ้าอัน อ่าแซ่บๆแซ่บโอเคโอเคโอเค อืมทั้งเพชร <coughs> อ้าวแก้แล้วว่าข้าวนี่
พอดีบ่เผ็ด แกะข้าวกับพี่น้อง
แก้ข้าวพี่น้องแก้ข้าว อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเลย
ครับ แกะข้าว
เดี๋ยวมือจะเอาคลิปอันล่าหนูลงมือน่ะพี่น้องเอ้ยมือ
อืม
มือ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 
มันจะไปล่าหนูอยู่ โอ้เสียงเสียงแบบอยู่สั้นเลย มันเป็นน้ำ
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้อง
จำเจียวอยู่นี่
หมวกพกงาแล้วว่ามันจะมืดเบิ่ง มันอยู่ทางอะไรเนาะมันอยู่ทางบ่แจ้ง มันอยู่มุมบ่แจ้งหรือมันเลยมืด <laughs> คนบัดมืดแน่บัดนี้
คนประดำเนี่ย ทั้งดำทั้งล่า
เอาขัดหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อันเทนา อันตัวนี้มันหยังก็ตับบ่นี่ก็ได้ มาใหม่นี่มันหยังพิมพ์
ไม่ยัง
เนื้อบ่
เนื้อเนื้อ นี่กูอ่านดิ
ตาบ่ดีบ่ได้
เนื้อกับแกง
ตัวนี้ตัวนี้ก็เสือ
เนื้อนิ่มๆเหมือนถึงออกให้
เสือเด้อโอ้ ยำบ่ได้
เข้าสชัวห้องไห้บ่
เออต้องกลืนรูดกลืนรูดโลดรู้จักแล้วเสือนี่ ขนาดยังพ่อกุดๆได้อยู่ ผักกะหรี่พี่น้องเอ้ย แล้วมันกินข้าวโค้งเลยพี่น้องเอ้ยมาบ่ กินข้าวโค้งกัน
เออครับโค้งนั่นน่ะ
ใส่นอกโค้งอยู่ใส่
นี่เนาะโค้งน่ะ ตายเอาแล้วโค้งมันเป็นหยังกูก็ลงอยู่ มันนี่กูก็ลงโค้ง
นี่จูข้าวโค้งเด้อพี่น้อง
อืม
กูลงแล้วกูไปตัดต่อ
นี่ข้าโค้งตัวแท้นี่
ไปตัดต่อตาตุ้ยกินหมู
ของแท้
<laughs> ตับ อันนั้นก็
เนาะ
อัน
สามสิบกีบ
สันกี่หวดหมูกูไปตัดต่อตาตุ้ยกิน
กักกักกัก สิบสามนาทีแหละคลิป
สิบสามบ่
สิบสามเลย
สิบสามพอดี
ถ่าย
เดี๋ยวตัดต่อโอเค ตัดต่ออยู่เลย ตัดต่ออยู่
คักลายพี่น้อง
ฮะ เสียนิ้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ตัดต่อตัวใดห้องบ่เอาห้องก็ตัดต่อถิ่มนะตัดออกนิดนึง
จะให้อันพูน
แล้วเขาบ่มักเขาก็ บ่คือเขาก็
ให้ผู้เฮ็ดเนี่ยนะกินกะโคงเนี่ยอ้าว เฮีย อ้าวบวงสูตรเอาผู้ที่จับเอา
เอามาจับเลย
เลยไปไม่ถึงเขาแท้
นั่น โอ้มันคือ
อ่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
เสือห้องไห้หรือคนห้องไห้เนี่ย
เสือห้องให้เอายำรู้
อืม
เอาว่ายำมาได้แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> กลืนรูดลวดรูดนี่ อ่าโอเคพี่น้องนี่จุข้าโค้งแท้เนี่ย
หรือว่ายำบ่ได้ไหมสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
อืม สิว่า
เพชรนั่นละ
ยำบ่ได้ สุดยอดสุดยอด
เพชรแหละพี่น้องเลย
ยอดอย่างเดียวมันบอก
นี่ ตาเสม ชาแนล
เอาดิ
เจ๊นอนไส้หมูย่างเอา
อืม
นี่สองช่องบ่ได้อยู่นำกันโคตรแล้ว
อืมหักอยู่
ครับ
อืม
เพชรพี่น้อง ไปกินมากกับเพชรยำแล้วบอกเสือดินะ โอ้ยเขายำน้อยเดียวเดี๋ยวคืนรูดรถมัน
แม่
ไปบ่ได้เว้ย
เหนียวกล้วยแก่นะ
อืม
กล้วยแก่ได้กล้วยนี่มันกล้วยน้อยเลย
หานาทีแหละ
ยำล้นบ่ได้ เสือเนี่ย กูเรียกกูรู้กูรู้หลดคืนรูดรถ นั่นเนี่ยเคยมาล้อมึงรู้ฮะ ใส่อ่อนนะ
โอ้ยอ่อน
สักสองคำนะฮะ
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
บ่ได้บ่
อ่อนเหนียว
เอาบักนั่นกินใส่ ซองนั่นมั้ย
เขาก็กินแหนมเหนียวเขาก็กินเพราะว่าเขาถ่ายได้ถ่าย
จุใส่อ่อนจังวะ
เออจุไปแล้ว
ไอ้หยังก็
เหนียวสิตายก็ว่าบ่เหนียว
ซ่อง ซ่องไอ้หยังเนาะ คนติดตามมาหลายแสนนะเด้ จุใส่อย่างเดียวมื้อนั้นว้า ยำก็ยำแท้ๆใส่คน สุดยอดบ่ยกโป้นะสุดยอดบ่
สุดยอด
อยากเห็นบ่เห็นผู้เจ้าช่องเพิ่นนะ
เห็น เห็น น่ะมึงก็เห็นเหรอ สุดยอด นิ้วนิ้วมันก็ตื่นแต่เด็กแต่ว่า
นิ้วไผ
เอาหลานใน
นั่นนั่นลูกไผ
ลูกแคบนี่เด้
บ่โอ้มันลูกใหญ่ปะเนี่ยบ่
นะ
โอ้เขาว่าแล้วเนาะไปหลายปีแล้วเขาก็ได้
สันมึงสิเฒ่า
ลืม
กูนี่บอกแต่ก่อนนั้น พวกน้อยๆเขาได้เมียบ่เลย
เออ เด็กน้อยยันบูจักเขานะของมือนี่
เว้ย
แม่นผาอยู่กับชาวบ้านไหนผมนอนอยู่นี่
จากอยู่ได้คุณ
จนได้เมียบ่เลยพวกที่ว่าเล็กน้อยมาก รุ่น
คักคักพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนให้อยู่สองล่างตัวเริ่มพวกมัน
จักนาทีแล้ว มันหลายเกินได้สิบหกนาทีแล้วจันพี่น้องเบิ่งได้นี่
แคบแล้วบักยังก็
เบิ่งบ่จบอ่ะนะ
บัก
โอเคพี่น้องเอาเลยคำสุดท้ายก่อนที่ปิดคลิป
บักกาบักเกิดบัก
พี่น้องเอ้ย
เสียอันพวกนี้ให้
นี่ครับพี่น้องสามสิบกีบ
แก้วบักเกิลนี่ไปให้เพื่อนน่ะ
ให้พี่น้องเห็นชัดๆไปสามสิบกีบ
ญาติเล่นเกม คิวบ่ได้ เขาก็ห้อยเลยเขาจนได้เมียบ่เลยบัก
สามสิบกีบเลยพี่น้องเนาะ
แจ็คกี้แจ็คเกอร์มัน นอนลี่นี่ เปิดเกมไปจนว่า
เอามันจุขาโค้งพี่น้อง
เปิดร้านเกมก่อนหมูเหรอ ยงมาเปิดตำลังโอ้ย เรื่องยงเบิด
ครับพี่น้องสุดยอด
ยงเปิดว่าได้เงินได้เงินเขาเห็นเปิดอีกวันนี้โอ้ยเขาก็รู้ไปพูดเบิด
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่าพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตาเสม ชาแนลเนี่ย
กับซ่องอันกับซ่องหยังบอกแน่
กับช่องเจนวล
ใส่หมู
เจนวลไส้หมูครับ
อันนี้อืม
ฝากติดตามนะครับ
เออ
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับช่องน้อยๆนี่ครับครับขอบนี่แหละครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ